แหล่งที่มาของตัวอักษรได้หายไปตามกาลเวลาและการสืบต้นกําเนิดของภาษาก็เป็นสิ่งที่ต้องห้ามแต่นับตั้งแต่ตัวอักษรถือกําเนิดขึ้นมาพวกมันก็ได้บันทึกทุกอย่างไว้อย่างเงียบงันท้องฟ้าดวงดาวทิวเขาและเหล่าปักษาความขัดแยง้ง สันติสุขและชีวิตของผู้คนที่หลากหลายแง่มงุมตัวหนังสือนับไม่ถ้่นร้อยเรียงเป็นองศาวดานรวบรวมเป็นประวัติศาสตร์และเก็บรักษาไว้ให้คนรุ่นหลังสมียนไม่เพียงบันทึกความจรงิงแต่ยังบันทึกคำถามที่ไร้ซึ่งคำตอบหลายคำถามนั้นจะไม่มีวันได้รับคำตอบตลอดกาล คำตอบสำหรับคำถามแห่งนที่ร้านที่ลึกซึ้งที่สุดมีเพียงความเงียบเงินอะไรสิ้นสุดและเป็นทิ่ร้านเท่านั้น